ค่ะมาถึงคลิปที่สองนะคะสำหรับสิว steroid เนี่ยหลายคนถามจิ๊บมาว่าทำไมถึงต้องใช้สองตัวใช้ตัวเดียวไม่ได้หรออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสิวจิ๊บจะบอกเลยนะคะว่า steroid เนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะซึมเข้ากระแสเลือดแล้วก็อยู่ตามเส้นประสาทของเราอยู่แล้วเนี่ยคือมันอยู่ที่ มันเหมือนกับว่า steroid เนี่ยมันไปอยู่ในเส้นเลือดแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงเส้นเลือดอยู่เนี่ยพอเวลาอาหารใหม่ๆสมมุติว่าอาทาครีมเนี้ยเข้าไปซึ่งไม่มี steroid เนี่ยแล้วครีมเก่ามีเนี่ยพอทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนจะดันออกมาค่ะมันก็เหมือนจะไม่รับเพราะว่า steroid เนี่ยเวลาใช้นานๆจะเหมือนกับว่ามันจะเสพแต่แบบสารนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกของมันเนี่ยก็คือว่าต้องทำให้พื้นผิวแข็งแรงแล้วก็รักษาสิวไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ย Sfactor เนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนในเรื่องการสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็ทำให้สเต็มเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยแข็งแรงพอสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดแข็งแรงเนี่ยมันจะสามารถ anti หรือว่ารักษาหลอดเลือดหรือทุกปัญหาทุกอย่างบนใบหน้าให้กลับมาแข็งแรงได้นะคะ รักษาหลอดเลือดหมายความว่ายังไงคือทำให้เลือดแข็งแรงอย่างเช่นแบบคนที่เป็นสิว steroid เนี่ยสังเกตได้ง่ายว่าสิวจะขึ้นบริเวณรอบปากแล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีอาการลอกๆบริเวณแบบตรงนี้แล้วก็อะไรเงี้ยแล้วก็เส้นเลือดอ่ะเป็นเส้นเลือดฝอยๆแตกตรงหน้าอะไรเงี้ย steroid มาได้จากไหนบ้างครีมทั่วไปนะคะที่อ่าบางบางครีมเนี่ยมีออยแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยวิธีการตรวจ steroid ก็คือป้ายอ่า ครีมสมมุติว่า อยากจะตรวจครีมนี้นะคะอันนี้สมมุตินะไม่มีนะอันเนี้ยคือเราก็ป้ายที่ท้องแขนแบบนี้แล้วก็ถูถูถูไปแล้วก็เอาพลาสเตอร์เนี่ยแปะทิ้งไว้หกชั่วโมงทำตอนกลางคืนก็ได้ค่ะพอตื่นเช้ามาเนี่ยก็สามารถเปิดดูได้ถ้าเกิดเปิดดูแล้วเนี่ยมันซีดมากๆเลยซีดกับผิวจริงแล้วก็ซีดแบบซีดมากซีดแบบไม่ได้แบบว่าเหมือนพอเวลาแปะพลาสเตอร์ในปกติผิวมันก็จะซีดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดซีดจนแบบมากๆเลยเนี่ยแสดงว่ามี steroid ก็อาจจะส่งตรวจจากกรมวิทย์อีกทีนึงก็ได้นะคะก็เมื่อรู้ว่ามี steroid แล้วควรจะทำยังไงก็คือ ควรจะหยุดใช้ไปเลยสำหรับคนที่อาจจะต้องใช้หน้าทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบค่อยๆถอยทีละนิดก็อาจจะแบบ สามสี่ วันทาครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นทางเลือกสุดท้ายดีกว่าเพราะมันทำให้แบบไม่หายขาดนะคะคือทางเลือกอีกทางนึงคือ growth factor เนี่ยสามารถที่จะทำให้ผิวเส้นเลือดแล้วก็แบบชั้นผิวเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็พอพอชั้นผิวมันแข็งแรงขึ้นเนี่ยเวลาโดนนู่นโดนนี่มันก็จะไม่ค่อยแพ้ง่ายเพราะว่า steroid เนี่ยเมื่อมันกดทับเส้นประสาทไปแล้วมันจะทำให้เราแพ้ง่ายมากๆนะคะส่วนตัวที่สองที่ตามมาที่ต้องใช้ก็คือตัว anti acne แต่บางคนเนี่ยที่เขาหายไวๆเนี่ยเขาจะใช้สามตัวนี้ถ้าเห็นตามรีวิวของ Medileen เนี่ยเขาจะใช้สามตัวนี้ค่ะว่าทำไมถึงดีเพราะว่า steroid เนี่ยมันจะมีเรื่องปัญหาหน้าแห้งทีเนี้ยเมื่อเวลาทา Sfactor เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดผิว steroid ที่มีปัญหาหนักๆมากๆเนี่ยมันจะแห้งปรื๊ดเข้าไปเลยแบบเร็วมากๆจนเหมือนกับว่าเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหน้าไม่ชุ่มชื่นทีเนี้ยก็ตัวที่สองที่จะให้ใช้ตามมาก็คือตัว plasenta นะคะทาทับอ่าเอ่อ Sfactor ต่อไปเพื่อกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงผิวเดิมไว้ไม่ให้เสียไปนะคะส่วนตัวที่สามเนี่ยทำไมถึงต้องทา anti acne เป็นตัวสุดท้ายเพราะว่า anti acne เนี่ยมันจะมีฟิล์มบางๆใสๆตัวหนึ่งนะคะที่เวลาทาเข้าไปบนหน้าแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดการอุดตันก็คือเหมือนกับว่าฝุ่นละอองเข้ามาเนี่ยไม่ไม่เข้าไปอุดตันตามรูขุมขนเพิ่มเพื่อ รักษาอ่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดการอุดตันใหม่ ถ้าเกิดฝุ่นละอองไม่เข้าไปอุดตันอีก รักษาอันเดิมออกให้หมดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหายได้เร็วมากๆนะคะ แล้วถามว่าสิว steroid เนี่ยใช้เวลารักษานานเท่าไหร่เนี่ย ต้องบอกตามตรงว่า อ่าบางคนหนึ่งเดือนก็หาย แต่ว่าจิ๊บเนี่ยไม่อยากให้ความหวังแบบนั้น เพราะว่าการใช้ steroid มาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยความแบบ เข้มอ่อนหรือว่าระยะเวลาในการใช้เท่าไหร่ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสองถึงหกเดือนนะคะ ส่วนใหญ่จะหาย แต่ว่าอย่างที่เราเจอเคสหนักๆ มีคนหนึ่งโดนแบบไฮโดรควิโนนปลอด steroid นะคะ ภายในหนึ่งภายในคนเดียวเนี่ย มาแล้วหน้าเขาเยินมาก คือทางหน้าเนี่ยไม่มีพื้นที่ว่างเลย จะเห็นอยู่ในรีวิวแบบของเมดิลีนนะคะ ก็คืออันนั้นใช้เวลารักษาประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็หายปัจจุบันเขาก็แบบ love เมดิลีนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่ารักษาได้ไหมรักษาได้ แต่ต้องทำใจในเรื่องของแบบการเลือก steroid นะคะ ว่ามันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่สิวเราจะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิวขึ้นแล้วเนี่ย Anti Acne เนี่ยเขาจะเป็นตัวรักษา ส่วน Sfactor เนี่ยเขาจะพยายามสมานแผลให้มันหายเร็ว ซึ่งก็จะไม่ทิ้งรอยดำแบบนานอะไรเงี้ย แล้วก็สร้างชั้นผิวใหม่ไปด้วย แล้วสุดท้ายเนี่ยพอสิวหายหมดหน้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Anti Acne เอ้ย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Sfactor ต่อ แต่ทีเนี้ยมันจะมีหลายคนถามว่าแล้วเริ่มใช้ whitening ได้หรือยัง จิ๊บอยากให้คนที่ผิวติด steroid เนี่ยใช้เอ่อ Sfactor สักสามขวดก่อนนะคะ ถึงเริ่มใช้ whitening ได้นะคะ แล้วก็สำหรับผิว steroid หรือว่าผิวที่รักษาสิวมาจากหมออื่นๆเนี่ยระยะเวลาแรกๆที่ใช้แล้วเกิดอาการระคายเคืองบริเวณแก้มหรืออะไรที่มันรู้สึกบางๆเนี่ย อาจจะยุบยิบยุบยิบบ้างนะคะ เวลาทาตัว Anti Acne ไปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่อาการแพ้ เพราะว่าถ้าการแพ้เนี่ยเราทาไปทางหน้าเนี่ยมันจะขึ้นทางหน้านะคะ เป็นแบบผื่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นลมพิษแดงๆหรือเป็นปื้นแดงๆแบบเป็นแถบแดงๆขึ้นมาเต็มหน้า แต่ถ้าเกิดว่ามันยุบยิบยุบยิบตรงเนี้ยอาการระคายเคืองเนี่ยจะเกิดได้ สามถึงเจ็ด วันค่ะ เพราะว่า อ่าผิวบริเวณตรงนี้มันจะค่อนข้างบาง ถ้าโดน steroid หรือว่าโดนพวกกรดวิตามิน เอ มานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็สงสัยอะไรก็ถามมาได้อีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำส่วนเรื่องอาหารเสริมอะไรที่กินแล้วผิวเนี่ยขาวขึ้นมากๆเลย แล้วก็ตาเนี่ยไม่แดงแล้วเนี่ย เอาไว้อีกสักสองเดือนเนี่ยจะมาเปิดตัวนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย